ฮึบ ไม่ได้มีแค่นายคนเดียวหรอกนะที่สามารถใช้ไฟได้นะ
น่าสนใจดีนี่
เฮ้ยย่าเฮ้ย
วันพังเฮ้ย
เฮ้ยย่าจ้า
ย่า หืม
ฮึบ
เอ๊ะ
จ้าเฮ้อ
ย่า เฮ้ย
เฮ้อ เฮ้ย
ย่า
จ้า จ้างมังกร
นายไม่เข้าใจ ไม่มีใครสามารถแตะตัวฉันได้หรอก
เฮ้ย
ย่า
ย่า
วันพัง
อะไรกันที่ทำให้ตัวนายเปลี่ยนเป็นไฟได้นะ
น้ำมันละมั้ง
ฉันต้องรวยได้เลย เฮ้ย มังกรเพลิงลมหายใจมังกร จ้า อย่า
ฉันจะบอกอะไรอย่างหนึ่งให้นะเคล็ดลับน่ะมันอยู่ที่ข้อมือ
เฮ้ย
มัดเพลิง
อย่า
อย่า
เฮ้ ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เอาจริงหน่อยสิ
ได้อยู่แล้ว ฉันดีใจมากเลยนะที่ได้มาเจอกับนาย ถ้าสู้กันในป่าแบบนี้ฉันจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ
สิ่งที่นายพูดนะ ฉันจะไม่มีทางให้มันเกิดขึ้นแน่นอน
นี่นายคิดจะทำอะไร นายรู้ใช่ไหมว่าฉันจะโจมตีจากทางไหนก็ได้นะ
การเผาป่ามันไม่ทำให้นายซ่อนตัวจากฉันได้หรอก
เฮ้ยเออ
จ้า จ้าจ้า
เฮ้ยย่า
จ้า จ้า
เฮ้ย
จ้า จ้า โอ้นี่นายไม่เปลี่ยนร่างเป็นไฟแล้วงั้นเหรอ
หน่อยแก
ฉันเตือนนายแล้วนะ
หมอนั่นกินไฟเข้าไป ให้ตายสิสถานการณ์เปลี่ยนไปหมดแล้ว ประมาทไปซะได้